โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะผมยินดีรับสู่รายการKHUN OHMนะครับผม วันนี้มาอยู่ในเกม Minecraft นะฮะ อ่ากลับมาอีกแล้วครับกับโปรเจกต์เดินทัวร์สนามครับผม รอบนี้มาในสนาม Etihad Stadium ของ Manchester City นะครับผมอ่า สำหรับใครที่สนใจสนามนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์เครดิตไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมสามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะผมเดี๋ยวผมจะแปะเครดิตเขาไปให้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเดินเดินดูให้ ทุกคนให้ <laughs> ให้คนให้เห็นกันก่อนนะครับผมอ่าไป ให้คนได้รับชมกันก่อนนะฮะ โอเคเราไปเริ่มกันเลย ไปขึ้นไปเลยโอเคเรามาข้างหน้ากันนะครับผมหน้าสนาม ข้างบนก็จะมีเขียนคำว่า ชื่อสนามของ Manchester City ครับผม Etihad Stadium นะฮะ โอเคไปเมื่อกี้ออก Discord นิดนึงเสียงมารบกวนนะฮะ เรามาดูรอบๆกันก่อนเลย รอบๆก็โอ้โหเป็นอลังการงานสร้างมากครับผม แสงแดดก็ สดใสอยู่เลยแดดจ้ามาก เป็นที่มอดเลยครับผมเพิ่งลงมาใหม่เลยนะฮะ ใครสนใจก็สอบถามผมได้นะผม เราจะเดินดูรอบๆสนามก่อนเลย ไปเราบินไปดีกว่าจะได้ไว เดี๋ยวผมขอปรับเอ่อเวลานิดนึงนะฮะ โอเคลื่นละ ขออภัยนะผม โอเคเราไปกันต่อเลย บินมารอบๆ นะฮะ โอเคมาถึงข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในสนามกันเลยนะครับผมไปกันเลย อ้าวไม่มีร้านค้าเหรอ <laughs> ถ้าเป็นตามจริงนี่เขามีร้านค้านะฮะ อันนี้ไม่เป็นไรถือว่าทำได้สวยงามแล้วครับไปไปเลย เดินเข้ามาแล้วโอ้โห ยิ่งใหญ่สวยงามนะฮะ โห มองรอบๆนี้ก็สวยเลยครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนสุดเลย มุมมองจะเป็นยังไง ไปฮะ ปุ๊บเราสมมติเรามานั่งอยู่ตรงนี้นะผมปั๊บ คือวิวโคตรดีครับ มุมมองการดูบอลนี่ถือว่าใช้ได้เลยครับผม เห็นทุกหมดเห็นทั้งหมดเลยครับ โอเค เดินดูทีละส่วนกันเลย ทีละมุม จำลองเหตุการณ์ว่าเรานั่งตรงนี้จริงๆนะฮะ นะครับผม เราเรามานั่งริมตรงนี้สิ นั่งคนเดียวเหงาตรงนี้ โอ้โห นี่ส่วนตัวเลยเนี่ยตรงเนี้ย นั่งดูแบบ โอ้เห็นทุกมุมจริงนะครับผมไป ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้ฝั่งทีมเยือนปะ ทีมเยือนนั่ง ฝั่งทีมเยือนอะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ทีมเยือนนั่ง ใช่ป่าวะ น่าจะใช่แหละทีมเยือน โอเค นี่ก็มืดมาก เออเรานั่งริมนู้นสิ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหฝนตกเฉย เฮ้ยฝนตกเรามองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ขอขอไปเสียงมอไซค์ที่บ้านหน่อย เอ้ย มาตกตอนนี้ได้ไงมาตกตอนอ่านคลิปนี่นะ โอ้โหจบแล้วครับ ไม่เป็นไรท่านผู้ชมก็ทนทนดูไปก่อนนะแม่งมาฝนตกกันตอนนี้วะ โอเค เราไปดูกันเลย คุณฝนตกแล้วภาพไม่เป็นอย่างนี้เลยอะ มันปรับฤดูได้ไหมสโนว์ ไม่ได้เออช่างแม่งเถอะไปเสียเวลา เดี๋ยวพาบินรอบๆเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราลงไปเหยียบสนามหญ้าเลย อึ๊บอืม มองแล้วก็สวยใช้ได้นะฮะ ได้เหยียบสนามหญ้าแล้วอุ้ย เออไม่เป็นไร โอเคเราซ่อมให้เขาแล้ว ฝนตกฝนตกเข้าก่อนห้องก่อน อันนี้ก็เป็นฝั่ง มานั่งสำรอง นะครับผม เรานั่งลองจำ จำลองเหตุการณ์นั่งตรงนี้ ปึ๊บ อือหือไอ้แค่มาเวทอะไรเลยครับ <laughs> นี่ก็ ลงมาเป๊ปเป๊ปกวาดิโอล่านะผมจะสั่งลูกทีมตรงนี้ ชิโบชิเบตรงนี้ครับผม เฮ้ยทำไมไม่ยิงว่าโอเค <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในห้องแต่งตัวเลยครับผม โอเคไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อมีฝั่งเดียวเหรอ ว้าว เราก็นั่งแต่งตัวกันตรงนี้ อืม อันนี้โอ้ ห้องอาบน้ำนะฮะ ไม่มีอะไรก็มีเท่านี้ประมาณนี้นะฮะ มีอยู่ห้องเดียวนะครับผม น่าจะเป็นห้องของ เจ้าบ้านนะฮะ อันนี้จำลองนักเตะเดินออกมา ปั๊บ เอารอบๆตรงสนามนะ โอเค เดี๋ยวเราไปปิดรายการข้างในเดี๋ยวฝนมันตก สำหรับสนาม Etihad Stadium ก็มีประมาณเท่านี้นะผม สำหรับใครที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดมาเดินชมด้วยตัวเองได้นะผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างครับผมตามที่บอกต้นคลิปเลยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะผม ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมสำหรับใครที่อยากมารับชมรายการสด live stream เกมผมก็สามารถมารับชม ได้ ตอนกลางคืนเวลาสองทุ่มเป็นต้นไปนะผมทุกวันไหมก็ เดี๋ยวรอดูนะครับผมนะฮะ กดกระดิ่งไว้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สำหรับ